สำหรับความรู้นี้นะคะฟาร์ม dollar rabbitry ไม่เอามาเล่าไม่ได้เลยค่ะ ทำไมกระต่ายจึงขาดน้ำไม่ได้ มาฟังเหตุผลกันนะคะว่าทำไมกระต่ายน้อยของเราเนี่ยจึงไม่สามารถขาดน้ำได้ค่ะ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับกระต่ายเลยนะคะ เพราะในความจริงแล้วเนี่ยการได้รับน้ำของน้องกระต่ายเนี่ยค่าเฉลี่ยของน้ำที่กระต่ายควรได้รับก็คือ 50-150 มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลต่อวันเลยค่ะ คิดง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราให้น้ำกระต่าย เปรียบเสมือนซะว่าเรากำลังให้น้ำสุนัข1ตัวนั่นเอง ดังนั้นแล้วการเช็คการกินน้ำของน้องกระต่ายในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากๆเลยค่ะ เพราะเราจะได้รู้ว่าน้องกระต่ายของเราเนี่ยกินน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่า ส่วนในขวดน้ำนะคะ ที่มีเป็นจุกปลายเหล็กยื่นออกมาเนี่ยในลักษณะเฉียงลงเล็กน้อยเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นลักษณะที่น้องกระต่ายสามารถเรียนรู้วิธีการกินน้ำได้ง่ายที่สุดมากกว่าขวดน้ำชนิดอื่นๆค่ะ แอนจึงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอยเช็คน้ำนะคะว่าน้ำในขวดของน้องเนี่ยหมดแล้วหรือยัง เพราะว่าการขาดน้ำเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ กระต่ายของเราก็จะดูทรุดโทรมในทันใด แล้วก็ส่งผลต่อการที่ทำให้น้องเนี่ยไม่อยากกินอาหาร ส่งผลในส่วนของท้องอืดตามมาอีกต่างหากค่ะ และอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ เมื่อกระต่ายท้องอืดแล้วเป็นอันตรายมากๆเลยค่ะ บางตัวถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ และยิ่งช่วงหน้าร้อนนะคะ น้ำถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าหากไม่มีน้ำให้น้องเนี่ย การเกิดฮีทสโตรกนะคะ ก็จะตามมาอย่างรวดเร็วกระชั้นชิด โดยที่บางทีเราก็ไม่ทันตั้งตัวด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นเนื้อหาสั้นๆเกี่ยวกับน้ำ แต่บอกก่อนเอาไว้เลยนะคะว่าสั้นๆแต่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าการขาดน้ำเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามช่อง Dollar Rabbitry ไว้นะคะ เราจะมาพร้อมกับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องกระต่ายอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ